สวัสดีจ้า มื้อนี้พาคุณเธอมาโคเองจ้า มา อั่น ย่างเบิ่ง อั่น ดอกไม้ซากุระเต็มเลย โคเองแถวบ้าน ซาว่าบ่อยู่ เพิ่นก็มาย่างกันสองแม่ลูก อันนี้ดอกไม้ ดอกฟิวลิป ดอกฟิวลิป มีสองต้น ฟิวลิป งามงามจ้ะ ซากุระพุ่นบานเต็มนึงเลย ร้านแนวกินนะ ต้นซากุระใกล้สิโรยแล้วมั้งนี่ บานหลายแล้ว บานเต็มเลย พุ่นน่ะ อีกมุมหนึ่ง งามงาม คาซาวาอยู่คือสิมีความสุขกว่านี้เนาะ อันนี้ซาวาบ่อยู่ อยู่สองคนแม่ลูก คนก็มานั่งปิกนิก อั่น ห่อข้าวมากิน ห่อข้าวห่อเบียร์มานั่งชมวิว อันบ่ทันได้บานก็มีนะจ้ะนี่ต้นนี้บ่ทันได้บาน ว่าแต่บางต้นก็บานไปแล้วพู้นน่ะ สีชมพูเห็นบ่ ปีที่แล้วเข้าบ่ได้เพราะว่า อั่น โคโรนาเนาะ เขาบ่เปิดให้เข้านะ ปีนี้ อั่น เปิดเข้า เข้ามาได้ งามงาม ค่ะ อั่น ซาวาอยู่คือสิมีความสุขกว่านี้อยู่ดอกจ้า แต่เดี๋ยวโตนเพิ่นเนาะ ติดหน้าหนาวบ่ได้พาเพิ่นไปไส ไปก็ไปใกล้ใกล้ ไปจ้ะ เดี๋ยวย่างต่อกัน เดี๋ยว อั่น หัวก็มาฮอด กำลังสิไปหา อั่น หม้องที่มันงามกว่านี้อีก ไปจ้ะ ย่างชมดอกไม้ไปนำกันมื้อนี้ ย่างชมดอกไม้ไปนำกัน ชมดอกไม้ไปนำกัน นักเรียนก็ปั่นจักรยานเต็มหนึ่ง งามงามจ้ะ คนก็มาปิกนิกหลายเนาะ จ้ะ คนมาปิกนิกอย่างหลายเลย ว่าแต่กัน เขาเจ้าก็มา อั่น พู้นอีกาเห็นโตใหญ่ เอาเพิ่นนั่นขี้แตกพอดี งามงามจ้ะ ให้เบิ่งอีกาญี่ปุ่นพู้นน่ะ อีกาญี่ปุ่น เอาบินบินไป โตบักใหญ่หนึ่ง สักหัวนี่ อั่น หัวแตกขึ้นเลย อืม งามงาม อืม ซากุระ บานเต็มต้น อีกบ่จักมื้อเพิ่นก็สิโกนแล้วนี่เบิ่งทรงมีแต่ใบแล้วทีนี้ ดอกก็สิหายไปละ คนก็ อืม งาม คนห่อข้าวมากิน ก็จะไปย่างต่อ เดี๋ยวไปหาห้องน้ำก่อน อยากเข้าห้องน้ำแล้ว ปวดท้องเหี่ยว แม่ลูก โดนโดนเพิ่นได้มาเทื่อหนึ่ง คาซาวะอยู่แต่ก่อนพามาดูอยู่ ช่วงนี้ล่ะ มาแต่ช่วงหน้าหนาวบ่ได้ไปไสเลย ย่างไปต่อกัน งามงามย่างต่อ งามงามจ้ะ ซากุระงามงาม คนห่อข้าวมากิน คนห่อข้าวมากิน เต็มหนึ่ง <laughs> อากาศอากาศ อากาศอากาศ ดีใจเนี่ยอันน่ะอาบไหน งามงาม งาม
自分自分一緒に自分一緒。
คนก็หลาย มาปิกนิกกัน เต็มหนึ่ง อืม เดี๋ยวย่างไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งก่อนจ้ะ เออกระตะ งามงามจ้ะ โอ้กิ่งหัก งามงาม หอมหอมหอมอ่อนๆ หมูปิ้ง นะ มีกิ่งอยู่ต่ำๆ งามเนาะ กิ่งงามนะ อืม หอมหอมหอมอ่อนๆนะ เดี๋ยวเบิ่ง ทางคนที่นี่ จ้ะ งามปะ บานเต็มต้นเลยจ้ะ เพิ่นใกล้สิอั่น อีกบ่โดนดอก อย่างมากก็ ค่าอยู่ได้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เนาะงามงามจ้ะ อยากได้ไปปลูกอยู่เรือนจักต้นเนาะ ต้นใหญ่ๆจั่งซี้เดะ งามบัดนี้ มัก ปีที่แล้วเข้าบ่ได้ ปีนี้เข้า หือ มิกะจังนี่นะ คนมานั่งปิกนิกเต็มหนึ่ง งามงาม มุมนี้ ปกติเพิ่นสิย่าง เอ้ย เพิ่นสินั่งอยู่เทิงรถสาม อั่น พ่อแม่ลูกเพิ่นเนาะ ปีนี้ซาว่าบ่ได้มานั่งนำ อากาศมันเย็น คนก็นั่ง กินข้าวยามมื้อวัน นั่งกินเบียร์ ปิกนิกกันนะ มื้อนี้หนาว แดดบ่มีเลย เมื่อวานยังมีแดดแต่มื้อนี้บ่มีแดด เมื่อวานแดดดีอยู่ มื้อนี้อั่นแดดบ่มีจ้า ของก็ขายดีดีทั้งที่กิน ของก็ขายดีดี มุมนี้ก็ เขาเจ้ามานั่งกินเบียร์กินเหล้ากัน หมาก็หลาย นี่ร้านขาย กาแฟ ไอติม อีเอ๋ทาเวเต หนาวปานนี้ไผสิกินเนาะ ไอติม แก้วละสี่ร้อย แก้วละสี่ร้อย อันนี้ทอด ไส้กรอกอิหยังนี่ล่ะ น้ำแข็งใส หนาวปานนี้คือสิบ่กินดอกติน้ำแข็งใส นี่จ้ะ งามงาม นี่อันนี้บานบ่ทันเบิด นี่เพิ่นบานบ่ทันเบิด นะ บานบ่ทันเบิด งามงาม โอ้ยกองหมด เออ สูงอยู่เลยนี่ กองเพิ่นลงมานะ งามนะ งามงาม เพิ่นบานบ่ทันเบิดจ้ะ พ่อกับลูกเพิ่นเพิ่นนี่ กองเพิ่นลงมานะ งามงาม ว่ามันกิ่งหักแล้วสิดังโป๊ะโลด มื้อนี้ บ่มีหยังหลายก็พามาอัปเดตซากุระนี่ล่ะจ้า เบิดแล้วมุมนี้ งามงามจ้ะ พ่อกับลูก กิ่งสูงๆดึงบ่ถึงต้องกลับมากิ่งเก่านี่ล่ะจ้ะ กิ่งเก่าเพิ่น ยืน ไปบ่พ้นกิ่งนี่ นะ ไปบ่พ้นกิ่งนี่ งามกิ่งมันต่ำนะ กิ่งสูงๆอันนี้เพิ่นว่าว่า พ่อกับลูก <laughs> 寒い寒いなら。โซนนี้สิเป็นโซนนั่น ต้นไม้ธรรมดาบ่มีดอกไม้จ้ะมีน้อย อันนี้ดอกอิหยังนี่ย่างไปเบิ่งดู ดอกอิหยัง ย่างไปเบิ่งดู งาม งามงาม พวกผู้เฒ่าเขาเจ้ามาอั่นเบิ่งดอกไม้ มันงามเนาะพุ่นน่ะ สีขาว สีขาว เบิ่งช่อนี้ งามงามมีแต่ช่องามงามเนาะ ดอกอิหยังบุนี่ ซากุระน่ะ เนาะ อูแมะติบ่แม่นดอกดอกซากุระน่ะเนาะ งามงาม มันสีแดงตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งช่อนี้อีกก่อนงามงามช่อนี้ ช่อนี้มัก นะ เบิ่งงามงามช่อนี้ พุ่มนี่ไปตั้งอยู่เรือนคือสิงามเนาะ อืม อันนี้โซนนี้บ่มีอั่นดอกไม้ มีแต่ต้นไม้ หม้องโซนรถอันเหลืองเหลืองนั่นอยู่เป็นอัน พวกบ้านอันสมัยโบราณของญี่ปุ่นนะ รถเมล์ก็รถเมล์อันสมัยโบราณเนาะ นี่ เรือน เรือนสมัยโบราณของญี่ปุ่น นะ เป็นเรือน 古前の家日本
古い
古い日本家
電車とか。
อืม
中入れる。
อืม อืม ค่าเข้าไปเบิ่งนี่ต้องเสียจ่ายเงินน่ะนะ
いい
นี่
気になるあの
อืม ต้องจ่ายเงินจั่งสิเข้าไปเบิ่งได้ข้างใน โซนนี้สิเป็นโซนที่ว่าซาวาเพิ่นมาย่างดู๋ดู๋เนาะ เพิ่นมาย่าง ว่าแต่มื้อนี้อั่น คนบ่มี คนไปอยู่หม้องอั่นต้นซากุระพู้น ปกติคนก็สิมีอยู่นะ มื้อนี้คนไปเบิ่งอยู่หม้องต้นซากุระ อือ ว่าสิไปสวนใหญ่บัดทีมันหนาวนะ แดดบ่มี ก็เลยบ่ไปกัน เพิ่นเพิ่นย่าง เพิ่นอยากขึ้นรถ มาแล้ว เพิ่นอยากขึ้นรถเพิ่น เพิ่นย่างป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่นั่นแม่ลูก เพิ่นอยากขึ้นรถเพิ่น เพิ่นขี้คร้านย่างแล้วนะ มีของอยู่ข้างในนะเพิ่นสิเข้าไป เพิ่นสิเข้าไปในท้องรถ บัดทีนี้มีของอยู่ข้างในเพิ่น เพิ่นก็เข้าไปบ่ได้นะ มีจ้ะ เดินไปหาพ่อแล้ว คาซาวะอยู่เพิ่นก็แล่นกันสามอันพ่อแม่ลูกเพิ่นนี่แหละ
頑張る頑張る。頑張る頑張る。はい、頑張る。
<laughs>
頑張る頑張る。
แม่ขึ้นรถละ สวนนั่นบ่ใหญ่เท่าของปุ่นอะ เอาแต่กันเขาเจ้าก็พาหมาพา ลูกมาเล่น เวลาวันหยุดเนาะ มุมนี้บ่มีดอกไม้ซากุระอยู่มุมมัน ทางพุ่น ดอกไม้บ่มีมีแต่ต้นไม้แห้ง มีก็มีน้อยเป็นหย่อมๆ อันนี้ดอกอิหยังมันสีเหลืองๆนี่ จ้ะ ซากุระอยู่ทางพุ่น อยู่มุมพุ่นกำลังสิย่างไป ดอกไม้ นี่จ้ะ มุมซากุระคนหลายว่าแต่มุมที่ไปย่างวังหนึ่งหันบ่มีคน ทางนี้คนหลาย คนมานั่งปิกนิกกินข้าวเว้นกัน พาลูกพาหลานพาหมามาย่างเนาะ มันจะเมียบ้านกันแล้ว ย่างไปหารถ เมียบ้านละ แดดบ่มีอากาศมันเย็นมื้อนี้ วินวินนำบ่กล่องมันคือสะเทือน นะ เต้นตึกๆอยู่ เดี๋ยวละ อืมมุมเฮา เห็นบ่ กลับบ้านกันละจ้า กลับบ้านกันละ เขาเจ้าก็ อั่น บางคนก็ยังหัวกะมา เพิ่งมาก็มี
食べる？
อืม ได้เยอะบ่ บางคนก็หัวกะมาก็มี จั่งใดมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจลูกอีสานสาวอุดร ชาแนล นี้เด้อจ้า มื้อนี้พา อั่น มาย่าง เบิ่งดอกไม้ซากุระ คุณเธอ เพิ่นบ่อยากเมียนะ เพิ่นยังบ่ทันอยากเมีย ว่าแต่เพิ่นบ่ย่างเดะ เพิ่นสินั่งเทิงรถให้เรายู้จั่งซี้นะ เพิ่นบ่ทันอยากเมีย บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า กลับบ้านก่อน